เราไม่สามารถล้มได้ครับเราหันไปข้างหลังเนี่ยถ้าเราล้มไปมีแต่หนามมีแต่เศษแก้วมันล้มไม่ได้ไงก็ต้องกัดฟันสู้ไป ตอนที่ผมเรียนเนี่ยผมก็เย็นไม่ได้เด่นที่สุดในรุ่นหลายๆคนที่เก่งกว่าผมมีในรุ่นมีแล้วผมว่า หลายๆโรงเรียนก็มี ผมไปเป็นผู้ช่วยในฐานะที่ผมเข้าใจฟุตบอลด้วยและผมมีเรื่องจิตวิทยาติดตัว และผมสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ผมคนเดียวเขาได้2ตำแหน่งแล้วผมคิดว่าวันหนึ่ง ผมจะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่จะเป็นสตาฟโค้ชทีมชาติ แท็กติกทีมผมเนี่ยมีคือเพื่อนผมเนี่ยวิ่งไปได้ลูกทุ่มทุ่มอัดหลังทีมเพื่อนผมเอง แล้วก็เล่นต่อครั้งแรกเล่นได้ เกมแรกเล่นได้เกมที่2ไปทุ่มอัดเพื่อนผมเองเหมือนเดิมเป่าฟาว บอกว่าเป่าฟาวเนี่ยเห็นไหมยังงงเลยพอเกมอีกเกมหนึ่งผู้ตัดสินที่4เข้ามาเช็ค ID card ผมก็เลยถามเขาอันเนี้ยว่า เนี่ยครับ กรณีลูกอย่างเงี้ยเล่นได้ไหมเขาบอกเล่นได้ดิไม่ผิดอะไรทุ่มใส่ฝั่งตรงข้ามยังได้เลยแต่เพียงแต่ไม่ทำร้ายคู่ต่อสู้ผมถามอ้าวแล้วทำไมแมตช์นั้นก็ไม่ให้เล่นรู้ไหมว่าผู้ตัดสินคนนั้นตอบผมว่าไงอ๋อผู้ตัดสินเขาอาจจะไม่แม่นกติกา ผมว่าอ้าวไม่แม่นกติกาแล้วคุณหลุดมาจากสมาคมคุณได้ไงอะอย่างนี้แสดงว่าสมาคมคุณมาตรฐานสมาคมคุณคืออะไร โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ็มอนาวินจูจีนในวัยย่าง
ครับผม
37 ปี
ใช่ครับ
ตอนนี้จาก อดีตนักเตะระดับแชมป์ไทยลีกบุรีรัมย์แล้วก็
ครับ
ทีมชาติไทยตอนนี้ก็มาอยู่กับหนองบัวพิชญใน ที2
ครับผม
ในวัยเกือบ 37 ปี คาดหวังอะไรกับทีมนี้แล้วก็มองอนาคตของตัวเองในเส้นทาง ลูกหนังที่มันอาจจะแบบเป็นบั้นปลายแล้วยังไงบ้าง
ก็คือจริงๆเนี่ยครับการความคาดหวังกับทีมหนองบัวนะครับจริงๆคือก่อนหน้านี้ผมอยู่กาญจนบุรีปทุมวันกาญจนบุรีนะครับก็จริงๆอยู่ในลีก2ด้วยกันนะครับหลังจากที่พออยู่ลีกเดียวกันเนี่ยเราก็ได้ติดตามผลงานของแต่ละทีมในลีกอยู่แล้วนะครับก็หนองบัวก็เป็นทีมหนึ่งที่มีเป้าหมายชัดเจนในการที่จะ ขึ้นชั้นเพราะฉะนั้นพอเป้าหมายในชัดเจนแล้วก็มีการ ทาบทาม กันไปอะไรก็เลยตัดสินใจที่จะมาร่วมทีมเพราะว่ามีเป้าหมาย ที่ชัดเจนเพราะตัวผมเองเนี่ยในเรื่องของแชมป์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแชมป์ไทยลีกแชมป์ที2แชมป์ที3ผมได้มาหมดแล้วตอนนี้ผมกำลังอยากจะสร้างสถิติให้กับตัวเองในการคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุด
แชมป์ทีหนึ่งนี่กับบุรีรัมย์
แชมป์ที่1กับบุรีรัมย์ใช่ครับ
กี่สมัยอะไร
ไทยลีกน่าจะ3ครับ ครับผม
ทีสอง
ที่2นี่กับปตท.
ปตททีสาม
ระยอง ที่3กับกาญจนบุรี
กาญจนบุรีก็คือครบแล้วก็อยู่ในเส้นทางฟุตบอลมายาวนาน
ครับผม ครับ ประมาณ 17-18 ปีครับ
17-18 ปีครับ
ครับตั้งแต่ 18-19 ครับ
ครับกลับมาที่หนองบัววันนี้โรงเรียน พิชญบัณฑิตซึ่งเป็นเหมือนเป็นโรงเรียนที่รองรับ academy ของหนองบัวพิชญ
ครับ
กลายเป็นโรงเรียนแรกในภาคอีสานที่ไปได้แชมป์18 ปีกอ
ครับครับ
รู้สึกไงบ้างครับวันที่เราเล่นอยู่โรงเรียนกีฬาอ่างทองกับวันนี้ที่แบบเฮ้ยเราได้เห็นโรงเรียนจากภูธรไป
ครับ
ได้แชมป์รายการใหญ่ระดับแบบ18 ปีกอฟุตบอลมันแตกต่างจากยุคเราแค่ไหนล่ะ
ก็คือต้องถ้าพูดย้อนไปครับในสมัยก่อนเนี่ยผมเองเนี่ยก็เทียบกับเป็นทีมภูธรโรงเรียนหนึ่งเพราะผมเรียนที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองแล้วผมเป็นรุ่นแรกของโรงเรียนพอรุ่นแรกของโรงเรียนเนี่ยยิ่งรายการกรมพละครับมันเป็นรายการที่มันจะต้องใช้การไต่เต้าและความต่อเนื่องอย่างผมเองเนี่ยผมได้เลื่อนชั้นจากได้เลื่อนจากถ้วยงอมาเป็นถ้วยคอสุดท้ายผมก็หมดรุ่นเต็มที่ได้เล่น2ปีครับแบกปีนึงเต็มปีนึง รุ่นต่อไปต้องมาสานต่อถ้ารุ่นต่อไปเนี่ย ไม่ดีหรือไม่ต่อเนื่องมันก็ทำให้อยู่ที่เดิมหรือไม่ก็ตกลงไป ครับแต่อย่างหนองบัวเนี่ยผมบอกเลยว่าวันแรกที่ผมมาซ้อมที่นี่นะคือวันที่น้องๆ18ปีกอชิง ผมก็ดูเอ้าเขาดูอะไรกันพวกในทีมนะพวกพี่ๆทีมลีกเนี่ยครับเขาแต่ละคนเนี่ยนั่งดูมือถือเชียร์กันอยู่ผมว่าเชียร์อะไรผมก็ไปสอบถามบอกเชียร์เนี่ยน้องๆเราที่ไปเล่น18ปีกอ ที่เป็นแมตช์ชิงซึ่งแบบวันแรกที่เข้ามาแล้วก็เห็นว่าน้องๆได้แชมป์เลย แล้วก็ พอมองย้อนกลับไปครับ ชื่อของหนองบัวพิชเนี่ยครับ เป็นหนึ่งองค์กรที่สร้าง Academy ที่เขาเรียกว่ามีความต่อเนื่องและแข็งแรงมากนะครับถ้ามองไปแยกจากบุรีรัมย์ผมเคยอยู่บุรีรัมย์ใช่ไหมครับ ผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่ เขาพัฒนาเด็กแล้วต่อเนื่องแล้วมีรุ่นต่อรุ่นต่อมาเรื่อยๆก่อนหน้านี้นะครับฟุตบอลกรมพละเนี่ยไม่พ้นทีมพวกนักเลงลูกหนังขาสั้น ถ้าในกรุงเทพก็พวก อักษรทน จะมีอักษรทนคริสเตียนนู่นนี่นั่นถ้า
ท่าข้ามอัสสัม
โซ นตะวันออกก็จะเป็นพวกศรีราชา
ท่าข้าม
อะไรเงี้ยมันจะอยู่แค่นี้ครับแต่เนี่ยอย่างที่ผมก็เพิ่งทราบข้อมูลว่า ทีมหนองบัวพิชเนี่ยเป็นทีมแรกในภาคอีสานที่ไปได้แชมป์18 ปีก่อนซึ่งมันเป็นอะไรที่มันครั้งแรกด้วยแสดงว่า องค์กรนี้ต้องทำอย่างต่อเนื่องและจริงจังขึ้นมาจริงๆเพราะว่าเขาต้องไต่ตั้งแต่งอแน่นอน
อือฮึเป็นหนึ่งในนักเตะที่โตมาจากโรงเรียนกีฬาแล้วก็ไปอยู่เคยอยู่กับบุรีรัมย์เห็น
ครับ
วิถีการทำฟุตบอลแบบบุรีรัมย์ปั้นเยาวชนแล้วตอนนี้มาอยู่หนองบัว
ครับ
เรื่องดีมันมีอยู่แล้วในวงการฟุตบอลเยาวชนแต่เรื่องไม่ดีที่เรามองแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหา
ครับ
ของวงการฟุตบอลเยาวชนตอนนี้มีอะไรบ้าง
คือหลักๆเลยผมว่าเรื่องระเบียบวินัยนะครับยิ่งทุกวันนี้พอเด็กเนี่ยที่ขึ้นมาไวหมายความว่ายังเรียนอยู่ด้วยแล้วมาได้เล่นลีกได้มีเงินเดือนอะไรเงี้ยพอเริ่มมีเงินเดือนเขาก็จะเริ่มที่จะแบบ เริ่มมีเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรพวกนี้เข้ามาแต่ผมบอกว่าอย่างหนองบัวเนี่ย ได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งได้เปรียบโรงเรียนในกรุงเทพอย่างหนึ่งคือว่าสิ่งยั่วยุเขาน้อยกว่า นะครับในกรุงเทพเนี่ยถามว่าเด็กเก่งๆก็เยอะนะ
อืม
แต่ที่หลุดจากวงโคจรไปก็เยอะเพราะว่าสิ่งเร้ามันมากมายนะครับแต่อย่างเงี้ยอย่างหนองบัวเนี่ย ด้วยองค์ประกอบด้วยเขาเรียกว่าอะไรครับ สภาพแวดล้อมอ่ะทำให้เขาเนี่ยสามารถอยู่ในเส้นทางเนี่ยได้ดีขึ้น
อืม
แต่หลักสำคัญก็อยู่ที่ตัวนักเตะเองที่ว่าคุณจะมีเป้าหมายชัดเจนแค่ไหนคุณจะยอมเสียสละความสุขที่เพื่อนๆที่เขา เรียนด้วยกันแต่ไม่ใช่นักฟุตบอลน่ะที่เขาไปกินไปเที่ยวกันน่ะแต่ถ้าคุณมีเป้าหมายชัดเจนน่ะผมว่าตรงเนี้ยเนี่ยคือเรื่องสำคัญที่สุดของนักกีฬาเด็กบ้านเรา
ครับ โรงเรียนกีฬาอ่างทองที่เคยบอกว่าอยู่ตอนนั้นอยู่ถ้วยงอแล้วก็เลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นถ้วยคอสุดท้ายแล้วนักเตะในชุดนั้นขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ
งอเลย ครับ
ขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลที่เป็นนักฟุตบอลจริงๆมีอยู่2คนในรุ่นเดียวกันถูกไหมฮะ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามาถึงในระดับของระดับสูงนะครับก็
ระดับสูง
มีผมกับใจเย็นมงคลแต่จริงๆก็จะมีพวกกมลโพทองที่เป็นกัปตันของอ่างทอง มีแล้วก็มีรุ่นน้องอีกสัก 2-3 คนที่ก็ขึ้นมาเล่นในลีกเหมือนกันอย่างเงี้ยครับธนกรแดงทองที่เคยอยู่อามี
อือฮึ ธนากรแดงทองเคยอยู่อาร์มี่
อันนั้นก็ ใช่ครับอันนั้นก็เป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนแต่ถ้ารุ่นผมเองที่หลุดขึ้นมาเล่น ในลีกสูงก็จะมี
อ่ะ
ชัดก็ผมกับเย็นครับ
ซึ่งหมายความว่ามันจะมีบางส่วนที่สุดท้ายแล้วก็จะไม่ได้อยู่ในสารระบบ
ครับ
ของฟุตบอลอาชีพ แต่ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะสุดท้ายแล้วก็ทุกคนก็จะแบบมีชีวิตก็จะต้องดิ้นรนต้องสู้กันต่อไป
ครับครับ
อยากมีอะไรบอกกับ น้องๆที่อยู่ในเส้นทางฟุตบอลอาชีพซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย10คนมันอาจจะได้ขึ้นมาอยู่ลีกสูงสุดหรือไปทีมชาติอาจจะแค่คนเดียวหรือ100คนอาจจะมีแค่คนเดียวด้วยซ้ำ
ครับ ครับก็อันตรงนี้มันมีปัจจัยหนึ่งที่ผมมองว่ามันเป็นปัจจัยหลักเลยซึ่งผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะมองเหมือนผมไหมแต่ว่าผมกับเย็นเนี่ยสองคนเนี่ยมีอะไรที่คล้ายๆกันคือเรามาจากครอบครัวที่ปากกัดตีนถีบเราไม่มีเราไม่สามารถล้มได้ครับเราหันไปข้างหลังเนี่ยถ้าเราล้มไปอ่ะมีแต่หนามมีแต่ เศษแก้วอ่ะแต่บางคนเนี่ยเขาล้มไปเอ้ยข้างหลังเขายังมีที่นอนรองรับเพราะว่าตรงเนี้ยผมว่า ตอนที่ผมเรียนเนี่ยผมกับเย็นไม่ได้เด่นที่สุดในรุ่น แต่ว่าผมว่าผมกับเย็นมีความมุมานะ มากถึงทำให้มาถึงจุดนี้ครับหลายๆคนที่เก่งกว่าผมมีในรุ่นมีแล้วผมว่า หลายๆโรงเรียนก็มีคนแบบนี้เพียงแต่ว่าด้วยทัศนคติ หรือว่าด้วย สภาพแวดล้อมที่มันต่างกันนะครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมันจะมีทั้งเฮ้ยเหนื่อยมาก ท้อมากอะไรอย่างเงี้ยครับพอเหนื่อยแล้วท้อเนี่ย ผมก็เย็นมองไปอ่ะ มันล้มไม่ได้ไงก็ต้องกัดฟันสู้ไปแต่บางคนที่แบบว่าเฮ้ย พอก่อนดีกว่าวะเขาก็จะเปลี่ยนเส้นทางไปในทางที่เขาคิดว่าเฮ้ยอันนี้มันเหนื่อยมากแล้ว
อืม
เขาก็ไปทำอาจจะบางคนมีธุรกิจอยู่แล้วที่บ้านมี
อืม
support ผมว่าตรงนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ หลายๆคนประสบความสำเร็จแต่ผมไม่ได้บอกว่าคนที่มีตังค์อยู่แล้วจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นนะคนที่มีตังค์อยู่แล้วถ้าเขามีทัศนคติที่ดีแล้ว
อืม
มีความมุ่งมั่นที่อย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นไปได้
อืม
ครับผม
ไปที่เรื่องของทีมชาติบ้างอนาวินนี่เคยไป ทีมชาติชุดใหญ่
ครับก็
ชุดใหญ่เล่นรายการไหนบ้างครับ
ชุดใหญ่รู้สึกจะเล่นเอเชียนคัพครับเล่นคิงคัพเล่นเนี่ยครับประมาณ ครับ
ก็คือชุดใหญ่เลย
ครับผม
ปัญหาของการนำทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้มันก้าวไปข้างหน้า ซึ่งตอนนี้มันเหมือนจะไม่โตหรือโตช้าปัญหาคืออะไรครับในมุมมองของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติอย่างเรา
คือจริงๆณตอนที่เราเป็นนักเตะอยู่ตอนที่เราเล่นอยู่เราก็มองแค่เรื่องของคุณภาพนักเตะด้วยแล้วก็เนี่ยครับคุณภาพนักเตะวินัยแล้วก็เรื่องการจัดการอะไรเงี้ยแต่พอเราเลยมาจุดหนึ่งเนี่ยเรามองย้อนกลับไปตอนนี้ผมว่าสำคัญที่สุดคือโครงสร้างของ Academy ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่เด็กขึ้นมาเลยเหมือนอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาวางแผนเลย20 ปี กูจะไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืม
แต่บ้านเราเหรอเอ้ย4 ปีข้างหน้าจะไป8 ปีข้างหน้าจะไปก็จับชุดที่มีอยู่เอาไปซึ่งผมมองว่า
อืม
มันเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นเราต้องไล่ตั้งแต่พื้นฐานตั้งแต่12นะครับ สมมุติชุดนี้ตั้งเป้าเลยจะเอาชุดนี้ ไปบอลโลกก็ได้อีกกี่ปีอะอีก 3 20 ปีข้างหน้าอย่างเงี้ยก็ไล่ชุดเนี้ยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีไล่ตั้งแต่โครงสร้างเรื่องโภชนาการเรื่องอะไรเมื่อก่อนญี่ปุ่นเราเรียกเขาว่าอะไรเรียกเขาไอ้ยุ่น
20 อืม อืม
เมื่อก่อนผมแต่ผมว่าเกิดไม่ทันนะแต่ย้อนกลับไปพ่อเคยบอกว่า ญี่ปุ่นมาเล่นกับเราเรายิงทีสองสามลูกสองสามลูกอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ทำไมเขาไประดับนั้นแล้วเรานี่เทียบเขาไม่ติดแล้วเพราะอะไรเพราะว่าเขาปรับโครงสร้างตั้งแต่เรื่องของ
อืม อืม อืม
เขาเรียกว่าอะไรสรีระอะไรขึ้นมาเลยฮะ
เขาทำทุกอย่าง
ใช่ครับเพื่อที่มีเป้าหมายที่จะไปตรงเนี้ยผมว่าตรงเนี้ยถ้าบ้านเราจะไปจริงๆมันก็ต้องจริงจัง
อ่ะ
ครับ
พูดง่ายๆคือรากฐานฟุตบอลของประเทศไทยมันไม่แข็งแรง
ใช่ครับผม
สิ่งที่พูดก็คือรากฐานฟุตบอลนั่นแหละ
เอาจริงๆอะคนที่มันจะทำจริงจังอะมันยังไม่มีอย่างที่เราเห็นอะผมกล้าพูดเลยอย่างเรื่องสมาคมตอนเนี้ยดูสิมันเกิดอะไรขึ้นกับฟุตบอลไทยครับ
อ่า อืม ก็ต้อง
มันต้องรื้อหมด
เพราะมันไม่ได้มอง3 ปี4 ปีมันต้องมองแบบ20
ใช่ครับ
ปี
ใช่ครับใช่ครับ
คือคุณทำอายุ10มันก็เหมือน รอยต่อของหนองบัวที่มัน ไม่มีรอยต่อของชลบุรี
อ่าครับต่อเนื่อง
ไม่มีรอยต่อ
อ่าใช่ครับ
ไอเด็กคนนี้มันอาจจะโตไปมันอาจจะเจ็บมันอาจจะชีวิตวุ่นวายมันอาจจะนิสัยไม่ดีมันอาจจะนู่นจะนี่แต่มันก็มีอีกคนหนึ่ง
อืมอืมอืมครับ อ่าครับ
ที่เป็นโมเดลถูกฝึกซ้อมมาเหมือนกัน
ครับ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 
ถูกไอคนนี้ถูกขายไปมันก็จะมีคนนี้ในตำแหน่งเดียวกันที่ถูก
อ่าใช่ครับ
ซ้อมมาด้วยกันคือถ้า
ใช่ครับ
สมมุติทีมชาติมีทรัพยากร ที่ไม่มีจำกัดอะมันก็เหมือนกับ การปั้นเด็กของญี่ปุ่นอ่ะ
อ่าครับ
คือทุกคนมันมี basic เหมือนกัน
อ่า
ดีเหมือนกันในทุกตำแหน่งเหมือนกันแบ็กซ้ายมี10คน
ครับครับ
ตรงกลางนี่ไม่รู้ไม่มีกี่คนที่อยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่ลีกยุโรป
ครับ ครับใช่แล้วก็เหลือแค่มาจับใส่จับใส่จับใส่ใคร
ใช่ก็แค่หา 11ตัวจริงที่ดีที่สุด
ใช่ครับ
แต่ปัจจุบันทีมชาติไทยตอนเนี้ยตำแหน่งที่ดีที่สุด
ใคร บางทีมีคนหนึ่งบางทีไปดัดตำแหน่งอื่นมาใส่อีก
คนเดียว ถูกไหม
ครับ
เออ
อย่างที่บอกเมื่อกี้ญี่ปุ่นสมมติมีตำแหน่งละ10 คนนะครับมันสามารถไปดูเลยว่าช่วงรายการเนี้ยใครแม่งพีคสุด
อืม
สามารถดึงมาเล่นได้แล้วอะ
อ่า
แต่บ้านเราบางทีอย่างที่บอกตำแหน่งหนึ่งครับบางทีมีอยู่ครึ่งตัวมั้งครับ
อืม
ดัดตำแหน่งอื่นมาเล่นอีกอะไรเงี้ย
ใช่อย่างแบ็กซ้ายอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่อุ้มอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
มันก็ต้องมานั่งอีกว่าใครอันดับสอง
ถ้าจะเอาอุ้มไปเล่นข้างในใครจะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ทีนี้ก็ต้องเถียงกันละ
แต่ถ้าอุ้มมาเล่นข้างนอกใครจะข้างในอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
หลายปัจจัยครับ
ทั้งที่นี่มันคือไม่ใช่สโมสรนี่นะ
อืม
นี่มันคือประเทศประเทศหนึ่งเลยนะทำไมเราหานักเตะทรัพยากรที่จะมาแบบ
ใช่ครับ
พร้อมที่จะไปสู้
ประชากรเรามีกี่คนนะ70กว่าล้าน
70 ล้าน
70 ล้านถ้าตัดเอาแค่เป็นรุ่น อาตีไปสัก20 ล้านคนนะ
อืม
มันจะไม่มีเลยเหรอถ้าเรามีโครงสร้างที่มันแข็งแรงครับ
อือหือ
มันต้องมีเพราะว่าเอาเนี่ยอย่างผมเนี่ยเวลาไปเตะบอลต่างจังหวัดบอลเดินทรงเดินสายผมไปดูถามมีเพชรไหมมีแต่บางคนไม่มีโอกาส
อืม
ทำยังไงให้พวกนั้นเขาได้โอกาสแล้ว
อืม โอกาสก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เด็กในไทยยังไม่มี
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้อนาวินจูจีนใน ยังเป็น อยู่ในฐานะนักเตะอาชีพ
ครับ
อีก5 ปีทำอะไรครับ
จริงๆอ่ะผมมองเรื่องสายงานโค้ชไว้ด้วยนะสายงานเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยนะผมก็มองไว้เรื่องธุรกิจโอเคอันนั้นมันต้องมีอยู่แล้วในการที่จะ support ชีวิตหลังจากเรา retire ฟุตบอลไปแต่ว่าอันเนี้ยผมอยากเล่าให้ฟังมากเลย ผมคิดอันเนี้ยไว้นานแล้วแล้วผมคิดว่า มันจะเป็นโอกาสที่ดีของผมผมเนี่ยเป็นคนชอบเรื่องจิตวิทยาอยู่แล้วด้วย
อืม
แล้วทุกวันนี้ผมว่าจิตวิทยาเนี่ยค่อนข้างสำคัญกับ ฟุตบอลเคยมีนะครับทีมใหญ่ๆ BG บุรีรัมย์เนี่ยใช้นักจิตวิทยาเข้ามา ร่วมในทีมงาน นักจิตวิทยาเนี่ยเอาจิตวิทยาที่เป็นนักจิตวิทยาจ๋าเลยคือเรียนจบมา แล้วก็เอามาทำงานเวลาเขาจะแก้คือหนึ่งมันมีอะไรบ้างครับเจอคู่ต่อสู้ที่เฮ้ยมีชื่อเสียง
อืม
เล่นไงไม่ให้กลัวเขาเจอแฟนบอลเยอะ ทำไงไม่ให้เกิดความประหม่าอะไรเงี้ย2 ชั่วโมงที่จะซ้อมในสนามเนี่ยร้อยพ่อพันแม่ครับบางคนมีปัญหากับแฟนบางคนเรื่องหนี้สินเรื่องครอบครัวทำไงให้เขาโฟกัส2 ชั่วโมงในสนามนี้ให้ได้
อืม
ซึ่ง พอเอานักจิตวิทยามาเนี่ย เอามารักษาเขาก็คือแพทย์นะเอามารักษาเนี่ยเขาก็จะใช้หลักของ เขาเรียกอะไรอะวิชาการมารักษาแต่ตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าพอผมชอบตรงนี้แล้วนะผมอยากไปเรียนเพิ่มผมไปเรียนป.โทเกี่ยวกับจิตวิทยา ลายเส้นฟุตบอลผมมีอยู่แล้วซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะได้เปรียบมากเลยผมไปเป็นผู้ช่วยในฐานะที่ผมเข้าใจฟุตบอลด้วยและผมมีเรื่องจิตวิทยาติดตัว และผมสามารถเอามาประยุกต์ใช้ ผมมีเขาเรียกว่าอะไรผมมี เรื่องของ วิชาการแล้วใช่ไหมครับทีเนี้ย ผมมีประสบการณ์ฟุตบอลผมเอามา mix กัน ว่าจริงๆอ่ะนักฟุตบอลเจอปัญหาเงี้ยต้องการอะไรเราใช้ประสบการณ์ของเราเข้าไปผสมกับ
อืม
ไอ้ความรู้ของด้านจิตวิทยาเราอย่างเงี้ยแล้วผมคิดว่าวันหนึ่งอ่ะผมจะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่จะเป็นสตาฟโค้ชทีมชาติ
ก็คือเราอยากเป็นโค้ชด้านจิตวิทยา
เป็นแค่ผู้ช่วยไม่อยากเป็นถึง head
ก็คือเป็นเหมือนทีมงานสตาฟโค้ชด้านจิตวิทยาดูแลเรื่องจิตวิทยาให้กับสโมสรหรือไปถึงระดับแบบทีมชาติเพื่อที่จะแบบนั่ง
ครับ
ดูแลเรื่องของสภาพจิตใจของนักฟุตบอลให้พร้อมสำหรับการแข่งขันให้พร้อมสำหรับการ
ครับ ครับ คือ
ซ้อม
ครับคือเป็นอย่างนี้ด้วยคือว่า ผมมีทั้งใบ cer ของ license ฟุตบอล ก็คือเอาง่ายๆอะโอกาสที่ผมจะเขาจะเลือกผมเพราะว่า ได้ผมคนเดียวเขาได้สองตำแหน่ง
อ่า
เข้าใจในเรื่องฟุตบอลด้วย
อ่า
แล้วก็ได้เรื่องจิตวิทยาการแก้ด้วยเพราะว่ายกตัวอย่างอีกอันหนึ่งครับนักเตะแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเนี่ย คุณสามารถด่าเขาต่อหน้าเพื่อนๆได้ในวงที่กำลังประชุมบางคนคุณสามารถ blame เขาได้เลยพูดต่อหน้าเพื่อนได้แต่บางคนไม่ได้บางคนต้องเรียกไปคุยส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโค้ชไม่ได้สังเกตตรงเนี้ยไปถึงโค้ชแบบเอาตามความรู้สึกตัวเองพูดพูดพูดเลยพอนักเตะไม่ให้ใจโค้ช
อืม
อคติแล้วหลังจากนั้นมันจะจบเลยครับถ้านักเตะ
อืม
มีอคติกับโค้ชแล้วเขาก็จะไม่เล่นให้มันจะมีเขาเรียกมันจะมีกำแพงกั้นกันอยู่
อ่า
แต่ถ้าสมมุติผมเนี่ยเป็นผู้ช่วยผมจะสกรีนแล้วปุ๊บผมจะคุยกับโค้ชเฮ้ยคนเนี้ยควรอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้มันจะทำให้โค้ชทำงานได้ง่ายขึ้นด้วย
ซึ่งอันนี้น่าสนใจซึ่งอนาวินคิดว่า
ครับ
สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ขาดสำหรับสโมสรหรือว่าทีมชาติในประเทศไทยแล้วก็เราในฐานะนักเตะเรารู้สึกว่า
ใช่ครับ
จริงๆมันควรจะมีสิ่งนี้นะเพราะเอ้ยวันนี้เพื่อนเราแม่งแปลกๆว่ะ
อ่าครับ
อาจจะทะเลาะกับเมียมา
อ่า
อาจจะมีปัญหาเรื่องหนี้สิน
อ่า
เงินไม่ออกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันมีหมด
อ่าซึ่งมันมีแน่นอนอยู่แล้วใช่ครับใช่ครับ
คนนี้มันอาจจะมีอย่างนี้
อืม
โค้ชไม่ปลอบโค้ชมาเฮ้ยดูทำไมทำแบบซ้อมไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
จริงๆแล้วควรจะมี
เหมือนตัวกลาง
ส่วนนี้เข้ามาชาร์จ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเข้ามาสังเกตการณ์แล้วก็คุยกับโค้ชอ่ะมีปัญหาให้ลองเรียกมาคุยให้เขาได้เปิดใจกับเรา
อืม
เปิดใจถ้าสมมุติเรา support เขาอยู่ข้างเขามันยิ่งได้ใจเขาไปอีก
อืม
อะไรเงี้ย และยิ่งปัญหาสมมติเนี่ยทีมเล็กครับไปเจอทีมใหญ่อะไปเจอบีจีไปเจอบุรีรัมย์อย่างเงี้ยไปต้องเล่นกับอุ้มธีราทร เด็กบางคนฝ่อไปแล้วครึ่งหนึ่ง
อืม
นั่นเราก็ต้องมีจิตวิทยาไปบอกเขาว่าเฮ้ย มันต้องทำยังไง
โค้ชจิตวิทยา
ใช่ครับใช่ครับ
ทุกรูปแบบทุกมิติของความจิตวิทยา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการ เขาเสียใจเราก็ไปปลอบหรือเขากำลังหดหู่เราก็ไปปลอบหรือเขา
ตอบ ครับ ประหม่ารู้สึกประหม่ารู้สึกกลัว
กำลัง ประหม่า ทุกความรู้สึกเราเข้าไปทำให้มันดีขึ้น
ทำไงใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อันนี้น่าสนใจ
ครับ
พูดถึง เรื่องไทยลีกก็ผ่านทั้งที3ลีกล่างลีกรองแล้วก็ลีกสูงสุด
ครับ
ปัจจุบันผ่านมาเป็น10ปีแล้ว
ครับ
อยู่ตั้งแต่กรุงไทยตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นแบบไทยลีกแบบ100%ถูกไหมยัง
เป็นกึ่งอาชีพแล้วกันตอนนั้นใช่ครับ
กึ่งอาชีพ จนปัจจุบันมาขนาดเนี้ย
ครับ
มันยังมีเรื่องของเงินเดือนไม่ออกจนถึงปัจจุบัน ลีกสูงสุดด้วย
อือหือ
ฟุตบอลไทย เรื่องความเป็นมืออาชีพในสายตาของอนาวิน มันเป็นปัญหา เราจะแก้ไขมันยังไง
คืออย่างนี้ครับผมเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ยุคที่เป็นกึ่งอาชีพเนาะตอนนั้นกึ่งอาชีพแล้วก็ยุคที่บูมที่สุดที่กราฟมันขึ้นอย่างนี้เลยแล้วก็เริ่มมาอย่างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นผมจะ สัมผัสได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับวงการฟุตบอลไทยบ้างอะไรเงี้ยในช่วงที่มันบูมจะจัดก็คือช่วงที่แต่ละทีมมันกำลัง เคี่ยวเข็นกำลังแบบแข่งกันอะไรเงี้ยแล้วพอถึงจุดหนึ่งมันก็ กราฟมันลงครับลงด้วยปัจจัยมันก็หลายอย่างครับเรื่องเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ถ้า ผมถ้าพูดถึงเรื่องของการบริหารของสมาคมมันก็มีส่วนเพราะว่าแต่ละทีมครับอย่างโอเคไทยลีกเนี่ย ทีมที่เขามี support อยู่แล้วอันนั้นเขาไปรอดอยู่แล้วแต่ทีมที่มันล่างๆกลางๆครับที่ต้องอาศัยเงินสนับสนุนจาก สมาคมอ่ะ
อืม
ที่เวลาเขา plan แต่ละปีอ่ะว่าเอาปีนี้รายจ่ายต่อเดือนต้องเท่าไหร่ แล้วเขาจะมีเงินจากสมาคมมาเท่าไหร่ รายจ่ายต่อเดือนสมมุติว่า2 ล้านเขาจะได้จากสมาคมมานี้เขาวางแผนไว้หมดแล้วแต่พอสมาคมไม่จ่าย
อืม
หรือจ่ายไม่ครบ
อืม
มันก็เกิดปัญหาเนี่ยเพราะว่าเขาจะต้องไปแบมือขอใครครับสปอนเซอร์มันก็ไม่ได้เพราะเขาแผนตรงนี้ไว้หมดแล้วและยิ่งพอมาข้างล่างไปที3อย่างเงี้ย
อืม
เขายิ่งหวังจากเงินจากสมาคมพอไม่ได้ปุ๊บระบบมันก็รวนหมดเลยพอรวนมันก็เป็นปัญหาอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ผมว่าเป็นปัจจัยหนึ่งเลยที่ค่อนข้างสำคัญ
อืม คำถามสุดท้ายครับอนาวินจูจีนอยู่ในวงการฟุตบอลมา17 ปีเมื่อกี้ที่บอก
ประมาณนั้นครับ ครับ
ถ้าให้แบบ อยากจะพูดสื่อสารอะไรกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยชุดใหม่ เฮ้ยผมขอ ผมอดีตทีมชาติไทยผมแบบ
ครับ
ผมอยากได้ผมอยากให้พี่ไม่รู้ว่าพี่จะพี่อะไรนะ
ครับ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 
ผมอยากให้พี่ทำอันเนี้ย
ครับ
อยากให้เขาทำอะไรครับ
ก็ผมขอสองเรื่องเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการเนี่ยครับบริหารจัดการให้มันทั่วถึงข้างล่างนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของเนี่ยงบประมาณอะไรเงี้ยทำให้แต่ละทีมเนี่ย เฉลี่ยให้เขาอยู่รอดกันได้เพื่อฟุตบอลไทยเพราะตรงนี้มันก็จะเป็นพื้นฐานแล้วครับที่ทำให้ฟุตบอลทีมชาติเราแข็งแกร่งเพราะเด็กอย่างที่บอกอะคาเดมี่อ่ะ ขึ้นมาเขาขึ้นลีกบนเลยบางทียังไม่ได้เขาก็ต้องไปไต่จากที3เพื่อมีเกมให้เขาเล่นให้เขามีประสบการณ์อันนี้คือเรื่องแรกเรื่องที่2ผมขอพูดไว้เรื่องนี้คือ เรื่องของสมาคม ผู้ตัดสินเรื่องของผู้ตัดสินตอนนี้ต้องแก้อย่างมากเลยครับซึ่ง ผมบอกไว้นะตรงนี้ผมเนี่ยกำลังจะทำไลฟ์ พูดเกี่ยวกับผู้ตัดสิน นะครับเพราะว่าผมมันเจอปัญหามาเยอะมากซึ่งปัญหาเนี้ยผมไม่ได้ต้องการมาว่าคุณผิด หรือว่าอะไรต้องการแค่คำอธิบายจาก ผู้ตัดสินนะครับว่าแต่ละอันน่ะมันเกิดอะไรขึ้นและเพราะอะไรเพราะว่าทุกวันนี้ในสนามไม่สามารถไปถามอะไรเขาได้เลยไปถามปุ๊บ
อืม
ปัดมือทิ้งปัดมือออก ให้ออกไป
อืม
พอถามมากเข้ามากเข้าใบเหลืองซึ่งอ้าวแล้วก่อนเกมเอ้ยมีอะไรเข้ามาคุยกันแล้วในแต่ละปัญหาและแต่ประเด็นนะครับ มันอยู่นอกเหนือกติกาหมดเลย ถามว่าผิดพลาดได้ครับผิดพลาดได้แต่ว่า มันไม่มีมาตรฐานนะผมยกตัวอย่างอันนึงได้ไหมผมขอยกตัวอย่างอันเนี้ย แค่เรื่องง่ายๆเลย ในเกมหนึ่ง ผมเล่นแท็กติกทีมผมเนี่ยมีคือเพื่อนผมเนี่ยวิ่งไปได้ลูกทุ่มทุ่มอัดหลังทีมเพื่อนผมเอง แล้วก็เล่นต่อ ครั้งแรกเล่นได้ เกมแรกเล่นได้เกมที่2ไป ทุ่มอัดเพื่อนผมเองเหมือนเดิมเป่าฟาว บอกว่าเป่าฟาวเนี่ยเห็นไหมยังงงเลย
ฟาว
เขาบอกว่าเป็นการ drop บอล jump บอลอะไรไม่รู้ผมบอกอ้าวมันต่างอะไรกับเพื่อนผมหันมาพักอก ให้ผม ไม่เป็นไรผมไม่เถียงเพราะว่ามันเถียงในสนามไม่ได้อะไร พอเกมอีกเกมหนึ่งผู้ตัดสินที่4เข้ามาเช็ค ID card ผมก็เลยถามเขาอันเนี้ยว่า เนี่ยครับ กรณีลูกอย่างเงี้ยเล่นได้ไหมเขาบอกเล่นได้ดิไม่ผิดอะไรทุ่มใส่ฝั่งตรงข้ามยังได้เลยแต่เพียงแต่ไม่ทำร้ายคู่ต่อสู้
อืม
พูดเหมือนมีคลิปหนึ่งที่ประตูวิ่งหันหลังจะกลับทุ่มอัดแค่ไม่ทำร้ายคู่ต่อสู้เล่นได้ผมถามอ้าวแล้วทำไมแมตช์นั้นก็ไม่ให้เล่น รู้ไหมว่าผู้ตัดสินคนนั้นตอบผมว่าไงอ๋อผู้ตัดสินเขาอาจจะไม่แม่นกติกา ผมว่าอ้าวไม่แม่นกติกาแล้วคุณหลุดมาจากสมาคมคุณได้ไงอะอย่างนี้แสดงว่าสมาคมคุณมาตรฐานสมาคมคุณคืออะไร
อืม อืม
ถูกไหมครับคุณมาบอกว่าแล้วเป่าทีสองอะคุณบอกว่าผู้ตัดสินก็อาจไม่แม่นกติกาแล้วคุณผ่านการอบรมมาได้ไงอะ
อืม
เนี่ยอันนี้คือ มันสุดท้ายไปจบที่คำว่าดุลพินิจและดุลพินิจคือน่ากลัวมาก คุณจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ดิ
อืม
ถูกไหมครับ
เอาจริงๆแบบเตะอัดตั้งใจเตะอัดเพื่อเอาทุ่มอ่ะมันยังไม่ฟาวล์เลย แล้วอันนี้เราทุ่มใส่เพื่อนตัวเอง
อันเนี้ย ทุ่มใส่เพื่อนตัวเอง
ซึ่งเพื่อนตัวเองยอมรับได้อยู่แล้วโดนจากการกับการโดนทุ่มใส่แล้วมันจะฟาวล์ได้ไงวะ
คือมันคือแท็กติกทีมก็นั่นไงนั่นไงแล้วเนี่ย
สมมติว่าผมเตะอัดเพื่อที่จะเอาลูกทุ่มหรือลูกเตะมุมมันยังไม่ฟาวล์เลยทั้งที่เตะอัดใส่ฝั่งตรงข้ามถ้าไม่ได้ทำร้ายนะ
อ่า อ่า ครับครับ ใช่ใช่ใช่
อ่า
อันเนี้ยคือเพื่อนผมเนี่ยถือบอลอยู่ปล่อยบอลแล้วก็วิ่งไปแล้วผมก็ทุ่มอัดหลังเพื่อให้บอลมันเด้งกลับมาเพื่อแตะเล่นต่อ
เพื่ออาจจะเป็นแบบเพื่อนหันหลังเป็นแบบ
เป่าฟาวเป็นแท็กติก
marking คนที่จะมา
อะไรอย่างนั้น
อะไรอย่างนี้ด้วยคือสกิน
แต่ยังไม่ได้โดนตัวแค่ทุ่มปุ๊บมาเล่นเป่าฟาวเลย
มันก็เหมือนพักอกแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
มันไม่ได้ใช้ส่วนอะไรที่มันผิดนี่ก็มันคือไม่ได้ใช้มือ
ใช่ อันนี้ถ้ามันไม่มันยาวก็ตัดออกแล้วแต่อยากระบายแมตช์หนึ่งเรื่องออฟไซด์ครับลูกออฟไซด์อยู่ก้ำกึ่ง
เออ
ถามว่าก้ำกึ่งก้ำกึ่งเลยนะ ผมถามเขาลูกนั้นอ่ะเขาให้ได้ประตู ผมถามเขาเพราะภาพที่ออกมาเขาอยู่ต่ำกว่าประมาณ3 เมตร ไลแมนอยู่ต่ำ3 เมตรผมแค่เข้าไปถามเขาว่าลูกเนี้ย คุณรู้ได้ไงออฟไซด์หรือไม่ออฟไซด์เขาบอกออฟไซด์ชัวร์ออฟไซด์ชัวร์ ผมถามแค่ว่าคุณไม่ได้อยู่ในไลน์เนี้ย
เออ
คุณอยู่ต่ำกว่าบอล3 เมตรคุณรู้ได้ไงว่าออฟไซด์ไม่ออฟไซด์คุณตอบผมแค่เนี้ย ผมมั่นใจผมมั่นใจอ้าว มันก็สุดท้ายอยู่ที่ดุลพินิจ
อืม
ถูกไหมครับเพราะคุณไม่ได้อยู่ในไลน์คุณไม่สามารถตอบได้อยู่แล้วว่า off หรือไม่ off
ไม่มี VAR ด้วย
ถูกไหมครับแต่ทีเนี้ยให้เข้าพอให้เข้าเนี่ยถามว่าให้เข้ากับไม่ให้เข้าอ่ะมันมีผลได้ผลเสียต่างกันนะให้เข้าคือมีทีมหนึ่งได้ผลประโยชน์ไปเลยแต่ถ้าให้ออฟไซด์ปุ๊บเล่นกันใหม่สกอร์เท่าเดิม
อืม